ราศีกุมภ์ 3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาดูในเรื่องของลักษณะแรกกันบ้างดีกว่านะครับลักษณะแรกนิสัยเป็นอย่างไร ลักษณะแรกนิสัยนะครับไพ่ขึ้นเป็นหัวเราะนะครับเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะไม่ใช่หัวเราะทั้งวันนะเขาเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนที่เวลาใครมองเนี่ยอุ๊ยทำไมดูยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาจังเลยนะเป็นคนที่ทัศนคติดีอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจนะอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะชอบสร้างเสียงหัวเราะชอบมีมุกตลกนะชอบทำท่าทำตาให้มันดูจิ้มลิ้มให้มันดูน่ารักๆมันดูมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างนะคนหลากหลายคนที่เข้าหาเขาเนี่ยเพราะเขาเป็นคนที่เหมือนแบบมีพลังงานบวกเยอะนะครับคนคนนี้นะมาดูเรื่องของทัศนคติกันบ้างนะครับ ทัศนคตินะครับไพ่ขึ้นเป็น4ไม้นะครับเขาค่อนข้างจะมีทัศนคติที่ดีนะเรื่อง4ไม้บ่งบอกเรื่องของการเริ่มต้นเริ่มต้นในเรื่องของความรักก็ได้นะหรือเป็นเรื่องของการที่เขาก็อยากจะมีความรักที่มั่นคงเป็นความเขาค่อนข้างจะมีความคาดหวังเยอะอยากจะแต่งงานอยากจะมีลูกอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆหากคุณเจอลักษณะที่1เนี่ยก็ควรคว้าไว้เหมือนกันถ้าคุณอยากจะมีครอบครัวแล้วนะครับลักษณะนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่เพราะในเรื่องของนิสัยตัวเขาก็เป็นคนอารมณ์ดีด้วยนะอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าตัวเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert นะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะจริงๆแล้วเขาอยากจะอยู่เงียบๆอยู่มีความสุขถึงแม้เขาจะมีพลังงานบวกเยอะแต่ก็เหมือนเขาก็จะมีจุดของเขาอะนะอยากชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่ในที่ที่ของตัวเองที่มีความสุขแต่ก็เข้าหาผู้อื่นได้ก็ไม่ได้มีข้อขัดหรือว่าข้อความไม่สบายใจขนาดนั้นแต่ถ้าเลือกได้เนี่ยเขาเลือกอยู่ตัวคนเดียวจะดีกว่านะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูสิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับลักษณะที่1นี้ดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น My King นะครับคือเขาต้องการความสบายใจนะคือเอาง่ายๆเขาเป็นคนที่ให้พลังงานบวกกับคนรอบข้างต้องเข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาเองก็มีแอบมีความคาดหวังแหละว่าความรักมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ต้อง toxic สิต้องมีความสุขสิไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งเล่าความทุกข์กัน24ชั่วโมงถูกไหมเขาก็อยากได้มีใครสักคนที่เข้าใจเขามีใครสักคนที่เขาสามารถเล่าเรื่องบางเรื่องให้ฟังได้เป็นที่พึ่งทางใจให้ซึ่งกันและกันได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ต้อง เข้าใจเขาด้วยนะเป็นสิ่งที่ต้องระวังที่ว่า ใจเขาใจเรานะบางอย่างก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เขาอึดอัดใจที่เขาไม่สามารถบอกใครได้ถ้าหากคุณเป็นคนคนนั้นได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่2กันต่อนะครับลักษณะที่2เป็นอย่างไร ลักษณะที่2นะดูซิลักษณะที่2เป็นอย่างไรเรื่องของนิสัยนะครับ สำหรับลักษณะที่2นะครับนิสัยไพ่ขึ้นเป็นเก็บซ่อนความรู้สึกนะเขาเป็นคนความลับเยอะนะเวลาทำอะไรเขาค่อนข้างจะเก็บความลับเก่งด้วยซ้ำไปนะเป็นคนที่ไม่อยากที่จะให้ใครมาทำร้ายจิตใจตัวเขาเองนะเขาก็ค่อนข้างจะมีความปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะแต่คนภายนอกมักมองว่าเขาเป็นคนเงียบขรึมเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดกับใครเยอะนะเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนักเหมือนกันนะเวลาจะพูดอะไรกับใครเนี่ยบางทีก็ค่อนข้างพูดแรงนะถ้าหากเขารู้สึกไม่ชอบใจหรือรู้สึกแบบมันหมดแบบมันหมดอะไรตายอยากและมันสุดแล้วนะเขาก็จะพูดแรงๆเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนพูดจาโผงผางไม่ได้เป็นคนพูดที่ว่าร้ายใครนะเป็นคนที่เก็บอารมณ์เอาไว้ค่อนข้างเก่งนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของทัศนคติล่ะเขาเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือไม้นะครับเขาเป็นคนที่ จริงจังกับความรักนะเป็นคนที่ต้องการความรักที่มั่นคงนะครับต้องการความรักที่เข้าใจในโดยที่ไม่ต้องพูดอยากจะได้ความรักที่แบบไม่ต้องอ้าปากบอกอะไรกันเยอะนะแต่อยากที่ได้ความรักที่เข้าใจกันเลยมองหน้าก็รู้ใจกันเลยแล้วก็อยากให้ความรักมันเป็นที่พึ่งทางใจของกันและกันนะเหมือนเขามีความลับเยอะบางทีเขาไม่อยากพูดเยอะเขาอยากได้คนเข้าใจไปเลยเขาก็เป็นคนที่ ถ้าได้เจอใครเนี่ยเขาก็เต็มที่กับความรักนะเขาค่อนข้างที่จะ เปย์ด้วยซ้ำไปนะในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับในตัวเขาเองเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วแบบมุ่งมีความมุ่งมั่นนะไพ่ขึ้นเล่นเทนนิสคือเขาเป็นคนมุ่งมั่นเหมือนคนตีลูกเทนนิสก็ต้องมุ่งมั่นมุ่งความตั้งใจนะทำอะไรต้องทำจริงจังทำอะไรต้องทำความสำเร็จทำอะไรต้องเป็นที่หนึ่งแบบนี้คือเขาก็เวลาทำอะไรเหมือนเขาไม่ได้โฟกัสอะไรคนอื่นเลยเขาโฟกัสแต่ตัวเองมากกว่านะอ่ะมาดูซิแล้ว เขาเป็นคนอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นอายุ น้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่านะครับสำหรับลักษณะที่2เนี่ยจะต้องระวังอะไร ไพ่ขึ้นเป็น2ดาบนะครับคือเขามีความลังเลใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคือเขาเป็นคนที่ถ้าหากไม่ถูกใจถ้าไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะเงียบๆหนีหายไปนะครับคือเขาเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะหากไม่ได้ชนะใจคนคนนี้ได้นะก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้แบบรับความรักแต่ถ้าถูกใจถ้าโอเคเนี่ยเขาค่อนข้างจะเปิดใจแล้วก็ให้คุณได้รับรู้ให้คุณได้อยู่ในวงล้อมในวงล้อมของเขาที่เขาจะเปิดให้คุณได้รับรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนแบบไหนนะคนคนนี้ก็เป็นสิ่งที่มันต้องคุยกันไปเรื่อยๆก่อนอย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรเยอะแยะมากมายกับการที่คุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องคาดหวังเยอะจนเกินไปนะครับ มาดูลักษณะต่อมานะครับลักษณะที่3เป็นอย่างไร มาดูนิสัยนะครับของลักษณะที่3 นิสัยไพ่ขึ้นหมอรักษาคือเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนที่ชอบให้พลังงานบวกชอบสอนชอบที่จะ จะทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาค่อนข้างจะคิดวิเคราะห์แล้วนะเป็นคนชอบวางแผนในการใช้ชีวิตเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ว่าเขาจะเจออะไรกับใครเนี่ยคือเขาเป็นคนไม่ค่อยยอมคนเหมือนกันนะบางทีอะเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะใครที่ไม่จริงจังชีวิตเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะไม่อยากสนใจไม่อยากยุ่งด้วยเขาอยากจะเจอคนจริงใจนะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของเพื่อนนะครับมาดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น The Chariot นะครับไพ่ขึ้นเป็นม้าเหล็กนะครับเขาค่อนข้างจะลุยความรักนะชอบใครเนี่ยเขาบอกเลยไม่ต้องมาอ้อมค้อมอะไรเลยนะคือเขาก็อยากจะ รวดเร็วอะ <chuckles> อยากจะมีความรักเลยเขาก็ไม่อยากจะอ้อมค้อมชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็บอกก็ปฏิเสธเลยนะเขาเป็นคนตรงๆถ้าคุณเจอลักษณะที่3เนี่ยคุณอาจจะเจอเขามาสารภาพรักเลยฉันแอบชอบมานานแล้วให้ดอกไม้อะไรแบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert ดูสิคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เขาก็พยายามจะหาความเป็นไปได้เขาพยายามจะเจอคนหลากหลายพยายามจะหาโอกาสต่างๆนะหาความสุขให้กับตัวเองนั่นแหละนะคือมันก็มีความเป็นผสมเหมือนกันที่พอเวลามันหยุดที่ใครแล้วเนี่ยเขาก็เต็มที่กับความรักนะเป็นคน extrovert ที่แบบ ไม่ได้จริงจังอะไรใครมากนักแต่ขอให้มีความสุขก็พอนะครับ แล้วมาดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นอายุน้อยกว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่านะครับลักษณะที่3ต้องระวังอะไรดูซิ ไพ่ขึ้น Judgment นะครับคือคนคนนี้นะคือเป็นในจุดที่บางทีเขาก็มีความรนเรในจิตใจเหมือนกันคือเขาเป็นคนทำอะไรตามใจอ่ะ คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าหากไม่ชอบแบบเขาก็ไปเลยนะถึงแม้ว่าใครจะมาโอ้โหมาสารภาพรักเขาถ้าเขารู้สึกไม่โอเคเขาจะไม่เอาเลยนะเขาชอบที่จะเข้าไปหาเองมากกว่านะชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกแบบนั้นไปเลยดังนั้นค่อนข้างจะคาดเดาได้ว่าเฮ้ยคนนี้จะชอบ ใครบางคนชอบคนนั้นชอบคนนี้นะคือใจเขาไปยังไงก็ไปแบบนั้นเลยอย่าไปคาดหวังเยอะนะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังได้ด้วยเช่นกันนะเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ต้องใช้ความเข้าใจต้องรู้เขารู้เรารู้จิตรู้ใจเพื่อจะพัฒนาความรักให้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสถานที่กันบ้างดีกว่านะครับ3ลักษณะนี้จะเจอที่ไหนได้บ้าง สถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้นรับเลี้ยงสัตว์นะอาจจะไปเจอในคาเฟ่นะน้องคาเฟ่น้องหมาน้องแมวก็ได้นะครับหรือเป็นสถานที่ ขายสัตว์เลี้ยงต่างๆเป็นสนามหลวง2เป็นจตุจักรอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะลองไปเดินเที่ยวๆเล่นๆดูนะได้พบได้เจอคนคนนี้นะแล้วไพ่คือเป็นหมอรักษาเนี่ยหรือว่าไปเจอสัตวแพทย์หรือเปล่านะมีโอกาสเหมือนกันนะลองถ้าใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวช่วงนี้ก็เอาน้องหมาน้องแมวไปฉีดวัคซีนหน่อยเผื่อได้เจอได้พบรักหรือพบเจอกับคนรักที่รักสัตว์เหมือนกันด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาดูซิ สามที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็นรับจ้างนะมีโอกาสได้เจอคนคนนี้จากการที่คุณไปทำงานไปสถานที่ทำงานไปหรือเจอคนทำงานเดียวกันก็ได้นะไปร่วมโปรเจกต์เดียวกันได้เจอกันนะมันก็ทำให้สานสัมพันธ์ไปที่ทางที่ดีได้ด้วยนะครับ3ไพ่ขึ้นในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์นะครับโลกออนไลน์มีคนทักมาทักแชทนะได้พูดได้คุยกันได้สานต่อหรือแอปพลิเคชันต่างๆแอปพลิเคชันหาคู่นะก็ได้พูดได้คุยได้พบได้เจอกันนะก็ต้องระวังที่จะตรงปกไม่ตรงปกด้วยนะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังกันบ้างนะครับจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นสาริกาเล่นทองนะครับเป็นคนที่เจอแบบ เข้ามา ปลอบประโลมเข้ามาพูดมาคุยนะให้ความคาดหวังนะแต่ลมปากเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของผูกมัดเนี่ยเขาพยายามผูกมัดพยายามจะเข้าหาพยายามจะหึงหวงโดยที่ยังไม่เป็นอะไรกันเลยนะพยายามจะเข้ามาในชีวิตตัวคุณทั้งที่ไม่ให้โอกาสให้คุณได้คิดเลยเนี่ยพยายามจะมาผูกมัดให้คุณได้คบกับเขาเขาต้องการอะไรดูซิคือเขาพยายามที่จะมาให้คุณรู้สึกดีด้วยนะคือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แบบมาหลอกนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดมากกว่าถ้าคุณรู้สึกไม่ชอบรู้สึกไม่โอเคกับคนคนนี้ก็ มันต้องบอกมันต้องใช้ความชัดเจนนะไม่งั้นหากรู้สึกไม่ชอบไปเรื่อยๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นที่คุณปฏิเสธได้ยากแล้วมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไปตลอดเลยนั้นมีอะไรก็พูดตรงๆดีสุดนะถึงแม้ว่าณตอนแรกมันจะดีแต่ถ้าหากรู้สึกอึดอัดอย่างไรก็ต้องพูดตรงๆไม่งั้นจะกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอให้พบคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ